เอาละค่ะ วันนี้ เราอยู่กับPoohPavel
อ่า
และน้อง ทำภารกิจพลาด ครั้งใหญ่ ดังนั้นวันนี้เราจะให้น้องแก้สถานการณ์เพื่อฝึกกับเราแล้วออกไปทำหน้าที่
แม่เดี๋ยวก่อน
ฮะ
กลัวอะไรกันนะลูก
คือพี่แต่แรกให้กลัวใช่ไหม
เออให้กลัวหน่อย
กลัวแบบน้อง ไม่แต่หน้าแม่ตลกไง
เออ เอาเหรอ
หน้าแม่ตลก
เออ อ่ะห้ามขำสิห้ามขำเออห้ามขำ
อ่ะห้ามถามภารกิจคืออะไรภารกิจคืออะไร
ภารกิจวันนี้ก็คือจะมีซองคำถามให้สี่ซองมันจะมีสถานการณ์อยู่ในนั้น
ห้าซอง
เออห้าซองเลยเหรอเออ
ห้าซองแถมให้
<laughs> จะมีสถานการณ์อยู่ในนั้นแล้วพอหยิบขึ้นมาสถานการณ์ใด
เอาละ
อ่านแล้วเราต้องแก้สถานการณ์ให้ได้ในแบบฉบับของเราจริงจัง
จริงจังนะ
จริงจังไม่ติดตลก
เออจริงจัง
คุณจับเลย
คุณต้องทดสอบนะ
เพิ่ม
ปึ๊บ
ซองนี้มา
ตอนนี้อ่ะ
คุณจะเจอ
ขยายได้เล่าเลย
หากคุณอยู่ในภาวะกดดันระหว่างปฏิบัติหน้าที่และต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยเสียงเพลงคุณอยากจะร้องเพลงอะไรให้กันคะอยากจะร้องเพลงอะไร
เพียงแค่เธอกับฉันเอาไว้ โลกทั้งโลกก็พลันเปลี่ยนไป I feel safe with สิงหา
You เฮ้ย
สิงหา
เฮ้ย ตั้งขัง
จริงจังจริงจังเฮ้ยจริงจัง
จริงจัง
จริงจัง
ตำรวจจริงจังหน่อยครับ
เอาจริงจังครับจริงจัง
เออ แล้วคุณล่ะคะคุณล่ะคะ อยากร้องเพลงอะไรคะ
คุณนะคะคุณสิงหา
รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยาก แม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่ลืมปุ๊บ
ไม่ห้ามถาม
เฮ้ยเอาจริงจัง
จริงจัง
เฮ้ย
ผ่านไหม
ผ่าน
ผ่าน
ของคุณนะคะภารกิจนะคะ ที่คุณต้องทำ ในขณะ
จริงจัง
จริงจังโอเคจริงจัง
อ่ะให้อ่านเลยให้อ่านนะให้อ่าน
ในขณะที่คุณกำลังสืบคดีแล้วอยู่ดีๆมีเสียงตดดังขึ้นมา แล้วทุกคนหันมาทางคุณ คุณจะทำอย่างไรเพื่อจะบอกว่าฉันไม่ได้ตด คุณจะบอกอย่างไรคะ คุณจะบอกอย่างไรคะ
ผมไม่ได้ตด
ก็คือบอกจริงจังเลย
ผมไม่ได้ตดครับ
อ่า
ผมแค่ ลมรั่ว ลมรั่ว
เฮ้ยจริงจังจริงจัง
ลมรั่วแค่ลมรั่ว
เอาลมรั่วลมรั่ว
ลมรั่ว
แค่นั้นเลย
แค่นั้นก็ลมรั่วไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีเสียหายไม่ได้มี
อ้าวลมรั่ว
ผมก็ไม่ได้ตด
แล้วคุณอะไร
ผีตด
ไม่แต่ไม่ใช่
เฮ้ย
กูโตเอง
โอ้โห
อ้าว
โอเคถือว่าทำได้ดีภารกิจนี้ผ่าน
เออ เฮ้ยจริงจังจริงจัง
อะไร
จากนะ
จริงจังนะคะ หากบนโลกนี้มีคุณแค่สองคน คุณจะหาอะไรทำแก้เบื่อคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
โอ้ เราจะไปกางเต็นท์เดินป่ากัน
ป่าแล้วอะไรต่อ
วันหนึ่งฉันเดิน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แป๊บนึงกูว่าป้าข้างบ้านเนี่ย
ยังไงยังไง
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
เออ
ฉันเจอสิงตัว
ตามยองกร
ถ้าฉันไม่ได้ให้ร้องเพลงค่ะ
โอเค
กิจกรรมกางเต็นท์
กางเต็นท์
กางเต็นท์
เออ
คุณสิงห์นะคะ เออ
ผมก็จะไปกางเต็นท์กับเขาเหมือนกัน
อันนี้ feel ขี้เกียจคิด
แต่ยังค่ะ
แต่ว่า
แต่ผมจะเปิดเต็นท์เข้าไป
อย่าให้ความหวังสาววายนะ
และระหว่างนั้น
ระหว่างนั้น
ผมกับน้องก็ได้เข้าไปในเต็นท์ด้วยกัน ทั้งสองคนมองตากัน แล้วก็จ้องกันแบบหวานแหววแต่จังหวะนั้นแหละ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เต็นท์มันพังลงมา
กูเล่นไม่ได้
จบ
จบจบจบไปอันต่อไปเลย จบเลยจบ จบ
จบก็ถือว่า
ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ จบจบได้ถือว่าได้
แต่ยังไม่หมดค่ะอันนี้คุณแก้ปัญหาไม่ได้แน่นอน
เออเริ่มยากขึ้นแล้วเริ่มยากขึ้นแล้ว
ทำไมยาวจังอะ
โอเคโอ้ยยาวมาก
ฉันว่ามันยาว
หากคุณได้กลิ่นเหม็นเน่า
เอาละ
ในระหว่างการลงพื้นที่เพื่อหาหลักฐานชิ้นสำคัญ และเชื่อว่ากลิ่นนั้นจะช่วยคลี่คลายคดีได้ แต่ปรากฏว่าเป็นกลิ่นลมหายใจมังกรของเพื่อนคุณ คุณจะ
ลมหายใจมังกร
คุณจะอุทานออกมาว่าอย่างไร
เชียเมฆผู้กองเมฆอะไรของมึงเนี่ยแล้วคุณล่ะครับ สมมติคุณไปสืบคดี
อ่ะได้กลิ่นปุ๊บ
เออ
อุทานออกมาว่าอย่างไร
อืมนี่ปากในถังขยะเนี่ยพี่สิงห์
เดี๋ยวนะ พี่สิงห์อะคือผม
ว่าก็คือพูดตรงๆเลย แต่ตอนนี้ที่ได้กินน่ะ เราเอง
พูดหน่อยสิ
ผ่านไหมผ่านไหม
ก็ผมไม่มีคนสืบคดีด้วยคนอื่นอะผมไปด้วยคนเดียว
คุณอาจจะได้กลิ่นผีก็ได้นะ
ในเรื่องเขาก็เห็นผีเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาจะไม่เห็น
เออ
แล้วตอนนี้เห็นยังเห็น
ผี
อ่ะข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย
ท้าย
อ่ะ
ดิอันนี้แบบยากมาก
ดิฉันว่ายังไงดิฉัน
ดิฉันว่าแบบคุณตอบไม่ได้หรอก
เลย
คุณไม่สามารถผ่านบททดสอบได้คุณฟังดีๆนะคะคำว่าสิง
เลย
เออ
สา ลา
เออ
ตายคำไหนไม่ใช่ชื่อของสัตว์ สิง สา ลา ตายคำไหนไม่ใช่ชื่อของสัตว์
ตาย
อ่ะคุณก่อน
ตาย
ตายนะคะคำว่าตาย คุณคะ
ยังไม่รู้เลย
อ่ะสา
เออ
สา สาไม่ใช่ชื่อของสัตว์นะคะ คุณนะคะดิฉันถามกันเองด้วย
เอาถามกันเองด้วยเหรอ
สิงสาลาตายไม่ใช่ชื่อของสัตว์
ตาย
ตายเหรอคะคุณคะ
ตาย
ตายเหรอคะดิฉันว่ามีคนตอบถูกค่ะ
เออ
เพราะดิฉันเป็นคนเฉลยเองคำว่าตายเดี๋ยวนะ
เฮ้ยจริงจังจริงจัง
เออ เอออ๋อโอเคคำว่าตายผิดค่ะ
อ้าว
ตายตายตายเป็นชื่อของสัตว์ค่ะ
ฮะ
ย่อมาจากกระต่าย
โอ้ไม่รู้
กระต่าย
ก็ได้
อ่ะ
กระต่าย
บางคนพูดไม่เหมือนกันตายตายไปโดนไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้
กระต่ายกระต่าย
โอ้
กระต่ายชีบนดวงจันทร์
กระต่ายยาก
เออเห็นไหมคะ คือสัตว์
โอ้
สิงสิงเรารู้อยู่แล้ว
อ่ะสิง
โต
สา
ลาลาลาก็คือลาถูกไหม
ลา
สาไม่มี
สาไม่มี
สามี
สาลิกา
สาไม่ใช่ชื่อสัตว์
สาลิกาลิ้นทอง
สาไม่ใช่ชื่อสัตว์
ไม่ใช่ค่ะ
สาคืออะไรรู้ไหมคะ
สาคืออะไร
อ่ะของคุณทำไม สาคืออะไรสำหรับคุณไม่ใช่ชื่อสัตว์เพราะอะไร
เออ
สามีไงครับ
ดูไม่ได้แล้ว
แหม
แต่ว่า
พอมาเรื่องที่สองแล้วเสิร์ฟกันเก่งเหลือเกิน
เอาในเรื่องในเรื่องในเรื่อง
ก็ถือว่าถูกก็ถือว่าถูกแต่สำหรับฉันเนี่ยสาเนี่ยคือยายสา
อ่า
ยายสา
มา
อ้าว
มีอีกเกมหนึ่ง
นกกระสาก็สัตว์
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ดิฉันจำกัดความเองดิฉันจำกัดความเอง
ถือว่าผ่านไหมถือว่าผ่าน
ผ่าน ผ่าน
อีกเกมหนึ่ง
อ่า
อันนี้ไม่ยาก
เออ
พิสูจน์หลักฐานจากดวงตา
โอ้ย
ผู้ต้องสงสัย
เพราะว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
วาย
เรามีผู้ต้องสงสัยมาให้ดู
ใช่
โดยที่เราจะเปิดทีละคน
อ่า
ตอบให้ได้นะ
คุณต้องตอบให้ถูกนะ
ตอบไม่ถูกนะไปแล้วนะคนที่หนึ่ง
ดวงตาดวงแรกค่ะ
ปึ๊บ
top 10 top 10 top 10ดารินดาริน
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เฉลยค่ะ
ตาหวานขนาดนี้
ปึ้ง
น้องธูป น้องธูปน้องธูป
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะเฉลยถูกไหม เฉลยอยู่ตรงนี้
โอ้ย
โอ้ so easy อ่ะ so easy นะ
เออ
โห
สิงหาสิงหา
อ่ะถูกหรือเปล่าล่ะ
เราเอง
เฮ้ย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 
เกือบแล้ว
ลีใช่ไหมถูกหรือเปล่าอ่ะ
เออวันลีว่ะ
นี่
อ่า
แล้วอะไรเกตขึ้น
ยังมาคุณตอบไม่ได้แน่
เมื่อกี้ก็เกือบพลาดแล้วนะ
เอ
เออเรื่องยากเลยนะ
ปึ้ง
โอ้โห
หมอเซล
เฮ้ยผม
ใคร
ผมงาน
ใครอ่ะ
งานโทรศัพท์ป้ายปี
เฮ้ยเออพาเวลนะเล่
ไม่ใช่อันนี้มาหมอเซล ทำไมจำกันไม่ได้ล่ะเดี๋ยวดูดิ
พาเวลนะเล่
ดูภาพเฉลยค่ะ
ถูกต้อง อ่ะคนต่อไปคนต่อไปปึ้ง
อันนี้หมอเซ อันนี้หมอเซแล้ว
ชัวร์ไหมชัวร์ไหม
ชัวร์
อ่ะเฉลยค่ะ
ตอบ
โอ้โหคุณสับขาหลอกมากเมื่อกี้
คนสุดท้ายตอบไม่ได้ยังไงตอบไม่ได้
อ่า
ถ้าคุณตอบไม่ได้คือไม่ผ่านภารกิจ
ใช่หันหน้าก่อน
อ่ะ
พี่ชอน
หนึ่งสองสาม
ก็แม่แหละ
ใคร
ก็ไม่ชอบไง
ให้ผมรู้ก่อนอีกเนี่ยโอ้โหโอ้โห
ก็ถือว่าเซนดี
ต้องนะคะ ยากไหมครับภารกิจของพวกดิฉัน
คุณสับขาหลอกอยู่นะ
เออ
คุณสับขาหลอกอยู่นะ
เขายังเข
เกือบไปแล้วไง
สับไม่สามคนก็ยังเขเลย
เออยังไง
แล้วมันแขวนที่เราด้วยประเด็นน่ะ
I am not police
แต่คุณเป็นผัวไง โอ้โห
ฝากเลยดีกว่า
เออ
ฝากดีกว่าจะเข้าสาม
เฮ้อ
โยนให้เพื่อนเลย
ฝากไปเลย
ก็มาดูกันได้นะจ๊ะ วันที่ 31 ตุลาคมนี้วันฮาโลวีนเราจะมาปล่อยผีพร้อมกันทั้งธูปสิงหาและ ทีมสิงสาลาตายทั้งหมดนะครับ สามารถมาดูได้ทุกวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 และดูย้อนหลังเวอร์ชันออนไลน์แบบ uncut ได้ที่ iQIYI หรือเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้น
มานั่งสอบสวน
ฮะ
อ่า
ดิฉันต้องโดน
จับ
ตรวจเหรอ
โอ้
นั่งนั่งนั่ง
ดิฉันทำอะไรผิดมา
ฮะ เดี๋ยวนะ
ไปถึงดิฉันคนไหน
เออดิฉันเหรอ
เธอ ไม่ได้
ดิฉัน
มันถามตัวเอง
เออฉันก็นึกว่าเธอถามตัวเอง ฉันเหรอฉันทำอะไรผิดมา
นึกไม่ออก
เออนึกไม่ออกดิฉัน
โดนจับ
ไม่ดิฉันทำอะไรผิดมารู้ไหมดิฉันไม่ได้แลกบัตรขึ้นมาหาพวกคุณนี่ไง เนี่ยเดี๋ยวเขาจะตามแล้วเนี่ย
อ่ะ
โดนแล้วไม่มีล่ะ
ไม่ได้ทำผิดอะไรอ่ะ อะไร
โทษฐานออกจากเชฟไปแล้ว
ว้าว
โทษฐานออกจากเชฟไปแล้ว
ว้าว